บอกว่าต้องพอใจแหละครับกับผลงาน สองวันลบสิบ ช็อตก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าสนามนี้บนกรีนก็ค่อนข้างยากนิดหน่อย การให้ลายการให้น้ำหนักเพราะว่ากรีนค่อนข้าง slope ครับ แต่ก็ก็เล่นออกมาได้ดีครับ ก็คงเล่นตามแผนเดิมพยายามตี เพราะว่ากรีนที่นี่ค่อนข้างเล็ก เย่ตีให้โอกาสตัวเอง เพราะว่าถ้าถ้าถ้าตีได้ on เนี่ยก็มีโอกาสพัตต์ใกล้ๆเยอะก็คงเล่นตามตามแผนเดิมที่ที่เล่นสองวันแรก ก็ต้องก็ต้องดูว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิด ก็เชื่อว่าทุกคนก็ระมัดระวังตัวอย่างดีที่สุด ก็ตัวผมเองก็ระมัดระวังใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่ประมาทไปในสถานที่ที่โล่งที่โปร่งผู้คนน้อยอะไรเงี้ยครับก็พยายามก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าคือเชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากที่จะติดโควิดนะครับ ก็ช่วยๆกัน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ